ไฟแดง แยกเข้าบ้านโนนม่วง เปิดใช้แล้ว ปกติเวลาตอนเช้าออกมาเนี่ยก็จะไปติดแถวแถวประตูเจ้าพ่อมอดินแดงเนาะ พอไฟแดงโนนม่วงใช้ได้ก็เริ่มติดตั้งแต่ โลตัสเลยค่ะ โลตัสเอ็กต้าเนาะ แต่ว่าทางที่รถโนนม่วงออกมาก็จะน่าจะง่ายขึ้น เลยเก็บ ภาพมาฝาก ว่าไฟแดงบ้านโนนม่วง ตำบลศิลา จังหวัดขอนแก่นเปิดใช้แล้ว เพราะว่าเส้นนี้เนี่ยเมื่อก่อนไม่มีไฟแดง แล้วรถมาจากแยกโนนม่วงทางฝั่ง ขวามือเนาะก็ มีผู้คนอาศัยอยู่เยอะ มีหลายหมู่บ้านเหมือนกัน แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ แต่คราวนี้มีไฟแดงแล้ว รถติดหน่อยแต่ปลอดภัย ก็เคลื่อนตัวไปได้อย่างช้าๆ ก็เริ่มติดมา ออกจากบ้าน ได้หน่อยนึงก็เริ่มติดเนาะ ติดไฟแดง พอดีไม่มีตัวเลขก็เลยไม่รู้ว่ากี่วิ ก็จะทำให้รถขาเข้าที่มาจากฝั่งมาจากอุดรจากเขื่อนอุบลรัตน์ในช่วงเช้าเนี่ยก็จะมาชะลอแล้วก็ติด หลังจากที่เริ่มจะเข้าตัวเมืองขอนแก่นเนาะเริ่มจะเข้า ผ่านเมืองประชามาผ่านราชาซิตี้มา ผ่านบ้านหนองกรุงมา ก็จะเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆเดี๋ยวถ้าตอนเย็น เป็นช่วงที่เป็นชั่วโมงเร่งรีบ ถ้ามีบรรยากาศค่อยๆมาดูเก็บภาพไปอีกทีหนึ่งว่ารถจะติดแบบนี้ไหม ไฟเขียวแล้ว น่าจะไฟแดงไม่นาน รถติดหน่อยแต่เชื่อว่า อุบัติเหตุน่าจะลดน้อยลง นี่เรากำลังผ่านแยกบ้านโนนม่วงนะคะ ก็มีรถ รอ ปกติเส้นที่ติดคือเส้น สี่แยกไฟแดงหน้าประตูเจ้าพ่อมอค่ะเพื่อนๆ เส้นนั้นเพราะว่าคนขับรถจะเข้าไปทำงานในมหาวิทยาลัยขอนแก่นทั้งนักเรียนนักศึกษาและบุคลากร รถจะติดปกติก็จะเริ่มติดตั้งแต่เนี่ยซอยรพชเนี่ยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นรถขาออกมา นักศึกษาบุคลากรที่มีบ้านอยู่ทางนี้ก็จะออกมาทางนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยดู จะติดประจำ ติดยาว ถ้าช่วงไหนมีงานเช่นรับปริญญา งานอะไรเนี้ยก็จะติดกันเป็นกิโลเลย นี่เห็นไหม จะสังเกตว่าฝั่งขวามือที่จะเลี้ยวเข้ามหาลัยขอนแก่นเนี่ย ติดสองเลนเลยเพราะว่าเป็นรถที่จะรอเลี้ยวขวาเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่น สองเลนเลยนะเพราะว่าถ้าเลนเดียวนี้จะยาวแบบ หลายกิโล อันนี้ขาเข้าเมืองทีนี้เราขาเข้าเมืองตรงแยก เจ้าพ่อมอดินแดงเนี่ย เดี๋ยวพอเลยไฟแดงไปหน่อยเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหาตรงฝั่งซ้ายมือที่จะเลี้ยวเข้าถนนหน้าบ้าน เพื่อที่จะผ่านตรงช่อง11เนี่ย ก็จะมีปัญหาว่ารถเนี่ยรอจะเข้าถนนหน้าบ้านรถทางตรงก็มา บางทีรอแล้วก็ติดขวางรถที่ไฟเขียว ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ กุ้งว่าอันตรายเพราะว่าเขาตัดถนนเบี่ยงเข้าถนนหน้าบ้านน่ะใกล้กับไฟแดงเกินไป แล้วเวลาที่บางทีเนี่ยรถที่จะเข้าถนนหน้าบ้านน่ะ ไปยังไม่หมดอ่ะมันทำให้รถต่อคิวแล้วพอรถฝั่งไฟเขียวไฟแดงจะออกอ่ะไปติด เดี๋ยวพูดแล้วอาจจะงงเดี๋ยวเห็นภาพนะคะเพื่อนๆกำลังละ ผ่านฝั่งซ้ายมือของกุ้งจะมีถนนหน้าบ้านนะคะที่จะเบี่ยงออกไป ผ่านช่อง11ผ่านโรงเรียนศรีสังวาล เนี่ยค่ะเนี่ยติดแบบนี้แบบฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะเพื่อนๆ แต่วันนี้ดีว่าติดแบบไม่ยาวเพราะเขาก็จะรอที่จะไปเข้าถนนหน้าบ้านผ่านปั๊มบางจากแล้วก็จะเข้าไป คุรุสภาผ่านโรงเรียนศรีสังวาลอะไรพวกนี้ค่ะ วันนี้ก็มารายงานสถานการณ์ ไฟแดงโนนม่วง เปิดใช้แล้วแล้วก็สถานการณ์การจราจรในตอนเช้าที่เจอทุกวันเลยเนาะเพราะกุ้งขับรถส่งลูก ตอนเช้าทุกวัน ก็จะเห็นประจำว่าเส้นมิตรภาพบ้านอยู่เมืองประชาเนาะเส้นอยู่มิตรภาพแล้วก็ขาเข้าเมืองเนี่ยมีจุดไหนบ้างที่รถติดรถจอแจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับอีกแยกหนึ่งที่จะเจอเป็นปัญหาก็แยกเนี่ยก่อนจะถึง แยกศูนย์หัวใจเนาะก็จะมีถนนหน้าบ้าน เบี่ยงออกมาเข้ามิตรภาพเพื่อที่จะบางคนก็จะอยู่ไปศรีนครินทร์ไปศูนย์หัวใจ เนี่ยฝั่งซ้ายมือสังเกตนะคะเพื่อนๆกำลังมีรถ ออกจากถนนหน้าบ้านเพื่อจะมาเข้ามิตรภาพเนี่ยค่ะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ เกิดอุบัติเหตุ เยอะบ่อยเหมือนกัน ก็เบียดกันตัดหน้ากัน นี่อันนี้เขาเรียกว่าแยกพวกกุ้งจะเรียกว่าแยกศูนย์หัวใจเนาะเพราะว่าผ่านโรงพยาบาลศูนย์หัวใจ เนี่ยจะมี 2-3 จุดที่รถติดเวลากุ้งออกจากบ้านตอนเช้าไปส่งลูก ก็ขับขี่กันอย่างระมัดระวังนะคะ นอกจากนี้ก็ จะเป็นเรื่อง บรรยากาศการจราจรในเมืองก็เป็นธรรมดาเนาะในเมืองย่อมมีรถติด ค่ะ ช่วงยิ่งชั่วโมงเร่งรีบค่ะเพื่อนๆ ไฟเขียวแล้ว ภาพ มุมกว้าง อันนี้ก็ถนนมิตรภาพ ขาเข้าเมืองขอนแก่น วันนี้ก็ถือว่ารถเยอะ รถเยอะวันนี้วันศุกร์เนาะ อันนี้ลงอุโมงค์ ลงอุโมงค์ข้ามสามเหลี่ยม ก็ถือว่ารถยังคล่องตัวอยู่ ถ้าช่วงที่รถติดๆบางทีก็ติดในอุโมงค์เหมือนกัน